โย ว่าไงวัยรุ่น X Series เข้าใหม่ นะสี่ประตูยกสูง ดุนๆเขาเทียนะเจ้าของเดิมผ่อนไม่ไหว
ผ่อนไม่ไหว
วันนี้ก็เลยต้องเป็นมือสองครับ ชมนะ อุ้ยขาวจันทร์พาน ทั้งขาวทั้งไงตรงคอนเซปต์อ้ายเลย
ตรงคอนเซ็ปต์ ขาวนวลผุดผ่องเป็นยองใย
ช่วงนี้อย่าลามกจกกระเป็ดเยอะ เดี๋ยวช่องกูจะบิน
ครับผม อยู่ในวัดในวา
เอา คุยเรื่องรถเรื่องลา
ครับผม
ขาวๆเนียนๆ
อ่า
เป็นมือสองซะแล้ว
อะ อะไรขาวๆเนียนๆ
สีรถครับ
โอ้
นะสีรถนะ ปุ่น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  งามบ่หลวงตา งามแห้งบ่
งามอยู่ของใหม่
นี่
ของใหม่ก็งามอยู่
ของไม่กับงามอยู่
เออถ้า
จะขั้นบ่
ก็ไปก็บ่งามไปของทาน
เกาไปกับบ่งามเออ
เหรอ
ก็ไปก็ส่งไปนั่นไปคือ
เออ
เหรอ
เขานั่นแหละ
เออ
ของใหม่ที่อย่างนี้เลยใช่ไหม
เออของใหม่ก็ดีเบิด
เออ เหมือนความหักบ่
เออไปว่าเสาใหม่มันก็ดีเบิ
ผู้สาวไม่ก็ดีโดนไปล่ะ
ด คือเก่า
คือเก่า
เพราะฉะนั้นตรงคอนเซปต์อ้ายเลย
ครับ
ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ต้องเปลี่ยนกินไปเรื่อยๆเอ้ยไม่ใช่ต้องเปลี่ยนรถขับไปเรื่อยๆ โอ้ยหลวงพ่อเจ้ากระไดเนาะเอ้ยหลวงตา นะ โอเคอาร์คเดิมครับพี่น้อง
ครับ
นะตัวนี้จัดโปรโมชั่นฟรีดาวจัดได้ล้นจัดได้เหลือจัดได้เกินสำหรับลูกค้าที่บ่มีเครดิต
ครับ
สำหรับที่ลูกค้าเงินรับเงินสด
อ่า
นะสามารถจัดได้ฟรีดาวออกรถ0 บาทได้เลยแต่ค่างวดก็จะแห้งหน่อยนึงครับเพราะว่ามันตัวสูงมันตัวท็อปเนาะ
ครับ อืม
X Series นะออกไม้ป้ายแดงดาวเป็นแสนยังผ่อนหมื่นกว่าแต่วันนี้เก็บเงินแสนเอาไว้ไอ้เสียให้ฟรีดาวพอ
แม่นครับ ให้ฟรีดาวเลย
ฟรีดาว
คันนี้สามารถ จัดเราสั่งกุฏิช่วยหลวงพ่อได้บ่จ๊ะ
ได้สั่งตีจาก5,000หรือ10,000พอเด้ออย่าไปสั่งเป็นแสน2
ได้นะ ได้
แสนเถอะ <laughs> มันเฉียวไปมันจะบ่พอนอีกตอนนี้ <laughs> พอได้เงิน200,000ไปลงทุนแล้วก็มีดจัดอีก
มีจัดอีกแล้ว
ให้ไอ้เสียมรับผิดชอบค่างวดอีกเอ้ยกูเอาอีกแล้วขายรถยังบ่พอต้องผ่อนให้ลูกค้าพร้อมอีกกูขั้นใดขั้นนั้นเลย
เออ
<laughs> อ้าวฟรีดาวฟรีกองฟรีจัดฟรีโอนกับ X Series 4 ประตูปี 21 เลขไมล์ 10,000 โล ยกสูงฟรีดาวปีแรกผ่อนเดือนละ 9,000 ปีที่ 2 ผ่อนหมื่นกว่า วิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา 3 อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่น แก้ว